วันนี้จะมาแนะนำกระเป๋าแพทย์เคลื่อนที่ หรือกระเป๋าปฐมพยาบาล มีสายสะพายสีดำครับ ตัวกระเป๋าทำมาทำมาด้วยไม้ เคลือบด้วยผ้า ข้างในมีช่องเสียบนามบัตร มีช่องเก็บของขนาดใหญ่ สามารถเก็บของได้เยอะ มียางรัด ไว้สำหรับใส่ขวดยา หรืออุปกรณ์ต่างๆ อื่นๆ เช่นชุดทำแผล ชุดปฐมพยาบาล ชุดพลาสเตอร์ปิดแผล ชุดยาสามัญประจำบ้าน ชุดแก้ปวดคลายกล้ามเนื้อ หรือไว้ใส่เครื่องวัดความดันแบบพกพา หรือที่ช่วยหัวใจแบบมือบีบ เป็นต้นครับ ส่วนด้านหลังมีช่องใส่ซิปเพิ่ม เก็บของเพิ่มได้อีก กระเป๋ามีน้ำหนักเบาแข็งแรงทนทานครับ ถ้าสนใจติดต่อได้ที่ B-MED Shop ทุกสาขาทั่วประเทศครับ
สมใจถึงใจ รับรู้ด้วยการให้ สุขใจกับการให้ที่ยิ่งใหญ่ น้ำใจเล็กๆแลกรอยยิ้มที่สดใส มีคุณค่าทั้งจิตใจ กับเวลาที่ได้แบ่งปัน